วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็จะพาไปเดิน ป่าชมธรรมชาตินะคะที่ป่าชายเลน เมืองระยองจังหวัดระยองนะคะเขามีประตูทางเข้าหลายประตูค่ะแต่ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราที่เราเห็นนี่นะคะ เป็นสะพานนี่ค่ะประตูที่สองนะคะแต่เดี๋ยวเราไปเดินดูทางด้านนี้ว่ามีประตูทางเข้าไหมหรือเขาเรียกประตูทางเข้าที่เท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะเราเดินมาฝั่งนี้นะคะ เห็นเป็นประตูหมายเลขสามประตูที่สาม แต่ดูค่ะข้างล่างเหมือนปิดหรือเปล่า ดูนะคะว่าเขาเปิดให้พวกเราเดินผ่านไหมไปดูกันค่ะ แต่ตรงป้ายนี้บอกว่ากำหนดเวลาเปิดปิดป่าในเมืองตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา อ๋อแล้วมีป้ายบอกว่ากรุณาเปิดปิดประตูด้วยค่ะสุนัขจะเข้าไปอึเพราะฉะนั้นเวลาคนจะเข้าไปใช้บริการตรงนี้นะคะก็เปิดประตูเข้าไปพอเดินเข้าไปหรือเดินออกมาแล้วก็ต้องปิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสุนัขจะเข้าไปภายในบริเวณด้านในจะเข้าไปอึเขาว่าอย่างนั้นนะคะต้องระวังค่ะโอเคค่ะเราเข้าประตูนี้ได้นะคะเราเดินขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามป้ายที่เขาเขียนบอกว่า เปิดปิดทุกครั้งที่มีการเข้าออกนะคะเพราะว่าป้องกันไม่ให้สุนัขเข้ามาอึในบริเวณนี้นะคะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาแล้วเดินขึ้นบันไดไปนะคะ เดินขึ้นบันไดไปค่ะแล้วก็จะเป็นสะพานนะคะ มีป้ายเขียนเตือนไว้ด้วยว่าการปีนหรือเหยียบยืนพิงหรือนั่งบนราวสะพานอาจทำให้เป็นอันตรายได้นะคะเพราะฉะนั้นกรุณาอย่าทำอย่าหาทำนะคะ ไปค่ะเดินไปเรื่อยๆตรงนี้ประตูสามนะคะฝั่งด้านซ้ายมือของพวกเราถ้ามองย้อนขึ้นไปตรงนั้นจะเป็นประตูที่สองนะคะไปวันนี้เราเดินประตูที่สามไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะอันนี้คือเอ่อเดินชมธรรมชาติเดินชมป่าในเมืองที่เมืองระยองนะคะเราเดินมาเรื่อยๆนะคะเดินตามสะพานทางเดินนี่แหละค่ะ ดูลักษณะแล้วก็ยังไม่ชำรุดมากมายเท่าไหร่แต่ตรงไหนที่ชำรุดเขาก็เริ่มมีการเปลี่ยนออกนะคะมีการซ่อมแซมด้วยค่ะมองไปฝั่งโน้นนะคะ อันนั้นก็คือที่เราเดินมาจากทางเข้าประตูที่สองเลยค่ะเป็นสะพานทางเดินไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้สังเกตนะคะว่าน้ำลงค่ะ นะคะถ้าช่วงเรามาที่เป็นน้ำขึ้นนะนะคะน้ำก็จะ เต็มขึ้นมาอยู่ตรงนี้แหละ เราเดินมาจากข้างบนตรงนั้นนะคะก็เดินมาเรื่อยๆตรงเนี้ย แล้วก็ระหว่างทางเดินเขาก็จะบอกว่าเดินไปตรงไหนแล้วก็เผาผลาญแคลอรี่ไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดินชมนกชมไม้ชมป่าธรรมชาติกันไปเรื่อยๆค่ะ นะคะอุ้ยบรรยากาศดีถึงว่าจะมีแดดแต่ก็ยังมีลมมีร่มเงาในบางช่วงบางตอนด้วยนะคะเดินมาเรื่อยๆค่ะโอ้ยไข่น้อนี่ดื่มน้ำแล้วเอาขวดมาทิ้งตรงนี้ แทนที่จะเอาไปทิ้งถังขยะด้านนอกถือติดไม้ติดมือไปด้วยก็ไม่ทำเนาะ นี่แหละค่ะถ้าเรามาเดินป่าชมธรรมชาติแบบนี้หรือว่าไปเที่ยวชายหาดหรือที่สวนสาธารณะหรือว่าอุทยานแห่งชาติที่ไหนก็ตามนะคะถ้ามีขยะก็กรุณาเก็บไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่าถือเอาติดไม้ติดมือตัวเองมาแล้วพอตอนจะกลับก็โยนทิ้งซะบริเวณนี้แถวนี้แหละอะไรประมาณนี้คือไม่ดีนะคะเป็นพิษเป็นภัยต่อธรรมชาติต่อสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติเหล่านี้นะคะเราเดินมาฝั่งนี้นะคะ ดูค่ะบรรยากาศดีจังเลย แต่น้ำลงค่ะในช่วงนี้นะคะแล้วก็จะมีสะพานทางเดินนะคะ เนี่ยโค้งไปโค้งมากลับไปกลับมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็นสะพานข้ามคลองข้ามน้ำตรงนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้จะมีโค้งโค้ง เป็นโค้งอของสะพานน่ะนะคะเป็นที่ยึดติด สะพานที่เขาสร้างเชื่อม ไปฝั่งโน้นนะคะ เป็นสะพานเหล็กค่ะเพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรเชื่อมไว้ก่อนนะคะแล้วก็มองไปด้านโน้นก็จะเห็นมีสะพานเช่นเดียวกัน แต่ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะไม่รู้จะถึงจุดไหนนะคะเดินมาเรื่อยๆนะคะเมื่อสักครู่เราข้ามสะพานนี้มาค่ะ เห็นไหมคะน้ำลงไปเยอะเลยค่ะ แสดงว่าลงไปทางด้านหน้าเรานี่แหละค่ะเห็นไหมน้ำไหลเอื่อยๆลงไปนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นทางเดิน เดินไปเรื่อยๆนะคะ บางช่วงบางตอนก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าจะมีไม้ทางเดินที่ชำรุดเนี่ยนะคะต้องระวังกันด้วยแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ ตรงไหนที่ชำรุดเขาก็รีบเปลี่ยนออกเลยจากเมื่อวานที่เรามาดูเราก็สังเกตเห็นว่าเขามาเตรียมไม้มีคนงานมาเปลี่ยนไม้ที่ผุพังออกแล้วก็เอาไม้ใหม่แทนนะคะเดินมาตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายบอกว่าเดินไปถึงไหนบ้างนะคะ นะคะ ทางเดินแล้วก็จะเผาผลาญแคลอรี่ไปเท่าไหร่ โอ้บรรยากาศดีค่ะ เดินชมป่าชมนกชมไม้ฟังเสียงนกเสียงกาจริงๆนะคะ ฝั่งนี้น้ำก็แห้งเพราะน้ำเขาลดลงนะคะช่วงนี้น้ำลงค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะฟังเสียงนกเสียงกาไปเพลิดเพลินกับธรรมชาติไปนะคะ ดูป่าโกงกางต้นโกงกางบางต้นก็คงอายุหลายปีแล้วนะคะ รากขึ้นเต็มเลยเนี่ยอย่างเช่นอยู่บริเวณนี้นะคะ ดูค่ะต้นโกงกาง อุ้ยรากเยอะมากนะคะ เนี่ยออกไปเยอะจริงๆ แล้วก็ช่วงนี้น้ำแห้งนะคะน้ำลงค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆค่ะในบางช่วงบางตอนเขาก็จะมีศาลาแบบนี้ค่ะให้นั่งพักมีม้ายาวให้นั่งนะคะ แต่ว่าต้องดูว่าอันไหนที่มันชำรุดมันพังลงมาเราก็ต้องระมัดระวังตัวเราด้วยนะคะเห็นค่ะ ด้านนี้มีต้นไม้ใหญ่โอ้กิ่งเขาก็ แห้งแล้วก็หักลงมาก็มีนะคะแต่ก็คงมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนั่นแหละค่ะเขาก็ ขนออกหรือว่าเอาออกจากบริเวณที่ทางคนเดินนะคะ ค่ะคนก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมธรรมชาติอย่างเพลิดเพลินเจริญใจ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากมายนะคะแสงแดดก็สาดส่องมาอยู่แต่ไม่ได้รุนแรงมาก เนี่ยเดินมาตรงไหนที่เป็นร่มเป็นเงา อยู่บนทางเดินของเราก็รู้สึกเย็นสบายนะคะแต่ตรงนี้เห็นมีประตูปิดไว้ อ๋อสงสัยทางเดินชำรุดนะคะเนี่ยไม่ให้ผ่านเนี่ยบริเวณนี้นะคะปิดประตูล็อกไว้แต่ว่าไม่ได้ล็อกกุญแจนะคะเปิดเข้าไปได้ถ้ายังอยากเดินเข้าไปอยู่ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าเดินมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะคะหรือว่าจะเดินต่อไปฝั่งโน้นไปดูค่ะว่าไปประตูทางเข้าที่เท่าไหร่นะคะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะฝั่งตรงข้ามเราก็จะเห็นเป็นพระเจดีย์กลางน้ำค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะคะ น่าจะเป็นท่าเรือให้เรือมาเทียบท่าหรือเปล่าแต่ดูมีเศษไม้เศษขยะเยอะเลยค่ะเนี่ยมาออกันอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นเหมือนกันมีกิ่งไม้ที่เขามากองกองไว้ อาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นักนะคะตรงศาลานี้แต่บรรยากาศดีดีค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยถ้าถ่ายรูปจากมุมนี้ก็จะเห็น Phra Chedi Klang Nam อะค่ะอยู่ด้านหลังเราเป็นวิว background ให้นะคะแล้วด้านโน้นก็เป็นท่าเรือค่ะให้เรานั่ง ชมวิวทิวทัศน์ได้นะคะแล้วก็เช่าค่ะแต่เราไม่ทราบว่าถ้าเริ่มจากจุดนี้ราคาเท่าไหร่ เราเคยเห็นเขาติดป้ายไว้นะคะ ว่าถ้าหกคนนี่คือราคาสามร้อยบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากนั่งเรือชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศป่าในเมืองหรือป่ากงกลางก็มาจุดนี้ได้หรืออาจจะมีจุดอื่นหรือท่าเรืออื่นตามประตูต่างๆก็สอบถามดูนะคะ ถ้ามองมาฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกสะพานหนึ่งหรือทางเข้าด้านหนึ่งหรือเปล่าคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เราเดินกลับออกมาตรงที่เป็นศาลาเป็นท่าเรือนี่นะคะ เดินมา ถ้าไปทางด้านขวามือก็คือ เป็นทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นะคะถ้าตรงไปก็ ตรงที่เราพาดูแล้วนะคะว่าเป็นสะพานชำรุดหรือทางเดินชำรุด แล้วก็ตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปสะพานข้ามฝั่งโน้นที่เรามองเห็นเมื่อสักครู่นะคะตรงนี้อ๋อทำเป็นคลองเล็กๆด้วยให้น้ำไหลเข้าไหลออกไหมคะ ค่ะด้านนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ถ้าขึ้นไปด้านบนก็จะไปข้ามสะพาน อพอข้ามสะพานแล้วก็เป็นทางเดินข้ามไปยังพระเจดีย์กลางน้ำนะคะ นี่ค่ะทางเดินขึ้นไป ชันขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสะพานนะคะเดินมาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นวิวพระเจดีย์กลางน้ำ เมื่อสักครู่เราไปยืนอยู่ด้านล่างตรงที่มีหลังคานี่ค่ะ มองลงไปฝั่งโน้นนะคะ เห็นพระเจดีย์กลางน้ำตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานนี้ไปค่ะเราเดินบนสะพานนะคะ มองลงไปชมวิวด้านล่างโอ้ยมีสุนัขตัวหนึ่งเดินอยู่ตรงนี้เข้ามาทางไหนคะ เนี่ยออกไปได้หรือเปล่าหาทางออกได้ไหมมองไปด้านโน้นก็จะมีเป็นตึกสูงนะคะอยู่ทางด้านขวามือ ก็คือถนนเลียบชายหาดนะคะ มีโรงแรมมีคอนโดมิเนียม แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวป่าชายเลนป่ากงกลาง ค่ะอันนี้สะพานข้ามไปฝั่งโน้นแล้วก็มองมาด้านนี้ก็จะเป็นวิว พระเจดีย์กลางน้ำนะคะ แล้วก็มองมาฝั่งนี้เป็นท่าเทียบเรือ แล้วก็เป็นสะพานที่พวกเรา เดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะชมวิวด้านนี้นะคะตอนนี้เรายืนอยู่ที่สะพานค่ะ สะพานที่เราเดินข้ามมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็มองไปค่ะ อุ๊ย ดูนะคะ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นประตูทางเข้าที่สามที่พวกเราเดินเข้ามานะคะ มองไปที่ช่องทางด้านขวามือของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าทางออกที่สองค่ะ ซึ่งพวกเรากะว่าวันนี้จะเดินไปออกที่ประตูทางเข้าทางออกที่สองนั่นแหละค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามสะพานทางเดินนี้ไปชมนกชมไม้ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาจากสะพานแล้วนะคะ ข้ามสะพานที่ข้ามแม่น้ำมาแล้ว ก็เดินลงตามสะพานทางเดินตรงนี้แหละค่ะเนี่ยเขาก็จะทำทางเดินลาดลงไป ประมาณเนี้ยแล้วก็เชื่อมกันจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวานี่ค่ะด้านโน้นนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะเนี่ยเมื่อสักครู่เราก็เดินลงมาจากตรงนี้เดินลงมาจากสะพานนะคะ ก็ตามทางเดินมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเราก็จะมีทางเดินต่ออีกนะคะ ถ้าใครอยากเดินก็จะมีทางเชื่อมกันไปเรื่อยๆค่ะเดินเลียบน้ำไปหรือว่า เดินตรงไปฝั่งนี้นะคะทางเดินก็จะไปบรรจบกันนั่นแหละค่ะแต่วันนี้เราคงพอแค่นี้ค่ะแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายออกมา อาคารตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อำนวยการโครงการป่าในเมืองจังหวัดระยองนะคะป่าชายเลนพระChedi Klangน้ำอัญมณีหนึ่งเดียวในระยองซึ่งได้รับการสนับสนุนจากปตท.นะคะ แล้วก็พอมาตรงนี้ นะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดผู้ดูแลองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะคะ เอ่อเป็นโครงการป่าชายเลนในเมืองจังหวัดระยองป่าชายเลนพระChedi Klangน้ำอัญมณีหนึ่งเดียวในระยองเป็นระยะที่ห้าค่ะ อยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะคะเขาบอกว่าก่อสร้างด้วยภาษีท้องถิ่นงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจำนวนเงิน สิบสองล้านหกแสนสามหมื่น บาทนะคะผู้รับจ้างคือบริษัทค่ายผลิตคอนกรีตจำกัด มาดูป้ายนี้เขาบอกว่าโครงการป่าในเมืองจังหวัดระยองป่าชายเลนพระChedi Klangน้ำอัญมณีหนึ่งเดียวในระยอง เนี่ยเขาก็จะมีแผนผังให้ดูด้วยนะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เนี่ยถ้าเราเดินรอบไปเรื่อยๆ ระยะทางกี่กิโลเมตรเนี่ย เท่าที่เราดูถ้าจำไม่ผิดนะคะ ระยะทางรวมทั้งหมดถ้าเราเดินนี่ก็คงประมาณ เจ็ดกิโลเมตรหรือเปล่าคะ เขียนคอมเมนต์มาค่ะถ้าใครรู้รายละเอียดหรือจำ ข้อมูลได้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นข้อควรปฏิบัติในการเข้าพื้นที่นะคะเขาบอกว่าห้ามนำเข้าหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามสูบบุหรี่เว้นแต่ในบริเวณที่กำหนดเท่านั้นห้ามนำภาชนะโฟมหรือพลาสติกเข้ามาห้ามขีดเขียนใดๆทั้งสิ้นห้ามใช้ยานพาหนะทุกชนิดบนสะพานทางเดินห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาห้ามทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูล และห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด ยกเว้นแต่บริเวณที่กำหนดเท่านั้นนะคะ
ตอนขากลับพวกเราก็เดินทะลุออกมาที่พระเจดีย์กลางน้ำค่ะ แล้วก็จะเดินต่อออกไปเดินตามสะพานทางเดินนี่แหละค่ะ เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปออกที่ประตูทางเข้าทางออกที่สองค่ะ
เมื่อสักครู่เราเดินมาจากฝั่งโน้นล่ะค่ะ แล้วก็ข้ามสะพานมาเดินตามทางเดินมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งมาถึงบริเวณพระเจดีย์กลางน้ำนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ
หลังจากนั้นพวกเราก็จะเดินตามสะพานทางเดินนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ชมนกชมไม้ไปเช่นเคยค่ะ ชมป่าโกงกางไปนะคะ เดินไปเรื่อยๆ รับลมเย็นๆไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นสะพานทางเดินเพื่อมุ่งหน้าไปที่ประตูทางเข้าทางออกที่สองค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองย้อนขึ้นไปหรือมองไปฝั่งตรงข้ามนะคะ พวกเราก็เดินมาจากทางด้านโน้นละค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เลยต้นไม้นี้ไป มีสะพานทางเดิน แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นศาลาเป็นท่าเทียบเรือ ฝั่งโน้นเป็นสะพานข้ามมา แล้วก็เป็นพระเจดีย์กลางน้ำค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ตามสะพานทางเดิน มองไปฝั่งโน้นก็จะเห็นมีอาคาร ไม่รู้เขาใช้ทำประโยชน์อะไรนะคะ แต่น่าจะเป็นอาคารของเมืองนี้ล่ะค่ะ ของทาง อบจ.หรือเทศบาลเราไม่ทราบนะคะ ของเมืองระยองนะคะ
เราเดินตามสะพานทางเดินมาเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงจุดนี้ที่เป็นสะพานข้ามนะคะ ซึ่งสะพานตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าทางออกที่สองค่ะ และถ้าใครเดินมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะเดินต่อไปก็ไม่มีใครว่านะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็มีทางเดินแบบนี้ หรืออยากออกตรงไหนก็จะมีประตูออกอาทางที่เราเดินไปนั่นแหละค่ะ เดินหาไปเรื่อยๆค่ะ แต่สำหรับพวกเราในวันนี้คงพอแค่นี้ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศที่พวกเราเดิน ป่าในเมือง หรือเดินชมธรรมชาติที่ป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ